เปียกสวัสดีค่ะ
พี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยครับพี่แนนครับ
พี่เปียกเมื่อวานเห็นสถาบันซื้อแล้ว สองพันสาม
เขา
แต่ว่าต่างชาติขายนะ
ครับเขาต้องซื้อแล้วเพราะว่ามันกองทุนมันจ่ออยู่เนี่ยไอ้ไทยไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เนาะ
อ่าใช่ค่ะ
เออ
ดังนั้นมันก็เลยเริ่มเห็นแล้วพี่
ปกติเขาจะซื้อก่อนเขาจะซื้อก่อนเลยแป๊บหนึ่ง
อ่า
อ๋อ แต่แต่เงินเรายังไม่โยกนะ เงินเราต้องโยกเดือนหน้านะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปถ่ายเดี๋ยวเขาไปถ่ายให้เอง เดี๋ยวเขาไปถ่ายให้เองไม่ต้องห่วงเขาห่วงเรานี่แหละ
โอ้เฮ้ยพี่เปียกดูหน้าตาสดใสหรือว่ามีแอบมีข่าวดีหรือรู้สึกอะไรดีๆกับตลาดหุ้นในวันนี้เหรอ
คุณ เอาคุณทรัมป์กระซิบว่ายังไงเอางี้รอบเนี้ย
เออทำไมอ่ะทำไมถึงรู้สึกว่าพี่สดใสจัง
คุณคุณทำกระซิบบอกว่าที่กูทำไปเนี่ยกูยังไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรเลยเนี่ย
<laughs> ทำทำไม
อืม
เออทำทำไม
เอางี้เอางี้
เออ
ทำพี่ทำอะไรพี่ทำอะไรของพี่อะไร
พันพันหนึ่งร้อยห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบจุด ขึ้นมาจากโลเนี่ยก็แถวแถวประมาณสัก ร้อยจุด
อืม
จริงๆอ่ะร้อยจุดเนี้ยไม่ได้ได้มาจากต่างชาติ
ครับครับ
เพราะปกติพี่เปียบอกให้ไปสังเกตต่างชาติใช่ไหม ถ้าเขาซื้อมามีโอกาสขึ้นร้อยจุด ร้อยจุดเนี้ยมามาแบบ
อืม
มาด้วยความงงจากที่เราลงไปด้วยความงงเหมือนกัน แต่ว่าขึ้นมาตรงนี้แล้วไปต่อไหมพี่
ครับ
มีสัญญาณอะไรไปต่อไหม
ไม่มีครับเคลียร์เลยครับ
เดี๋ยวมีต้องคิดนิดนึงอะไรอย่างนี้นึง <laughs> ให้ความหวังน้องๆหน่อยสิ นี่พี่เป็นความหวังของหมู่บ้านนะเนี่ย
มันจะความหวังไงคือตอนเนี้ยเราอะแทบไม่หลับไม่รู้คืนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ บางนี่วันเมื่อคืนเห็นป่ะ
อืม
หัวมาสองคืนละ ผมว่าคืนนี้ลบผมเดานะ
อืม อ่า คาดคาดการณ์จากอะไรพี่หมายถึงว่าคุณทำเอาอีกแล้วเหรอ
เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยเราไม่สามารถ ใช่หมายถึงว่าเราไม่สามารถคาดเดาได้มันเป็นปัจจัยที่ เอ่อที่ไม่ค่อยเคยเจอแบบนี้นะคือ
อืม
สสัญญาณขาดไหมเสียงขาดไหม
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะได้เลย
คือวันเนี้ยอินเทอร์เน็ตพี่ที่บ้านเนี่ยมันล่มอยู่มันล่มอยู่เดี๋ยวมันจะขาดขาดนิดหน่อยนะหนูฟังไปแล้วกันนะ
ค่ะ
ไอการคาดการณ์จากคนคนเดียวเนี่ยยากมากนะ
อืม
เมื่อยากมากเนี่ยทางที่ดีก็คือไม่ต้องไปฟังมันนอนหลับให้สบายเลย อุตส่าห์มันอุตส่าห์ขึ้นมาก็ขายให้มันไปเนี่ยตรงนี้ก็ขายไป
ก็คือเล่นไปตามรอบหมายถึงว่าเออก็เข้าใจนะคะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นคำพูดของคนอะเนาะมันเปลี่ยนได้ตลอดใช่ไหมพี่เปียก
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องมันเดายากอะอะไรที่เดาเดายากก็อย่าไปเดามันเลยเสียเวลา
เออ
นอนหลับดีกว่า
พี่ถ้าอย่างนั้นพันหนึ่งร้อยห้าสิบต้องใครที่ trading เล่นรอบต้องเก็บเงินสดขึ้นมาก่อนไหม
ใช่ถูกต้องครับ เงินสดสำคัญนะ ปัญหาคือเราตีความที่ที่กำลังเกิดอยู่เนี่ยว่ามันนานไหมมันจะวิกฤตไหมอันนี้สำคัญมากๆเลยนะซึ่งมันไม่มีใครตีความได้ด้วยนะ
อย่างมากก็ไม่เกินสี่ปี
เออคราวนี้เราจะไหวไหมอะเราอ่ะพวกเราจะไหวกันไหม
นี่จะร้อยวันแล้ว เขาบอกว่าเขาจะแถลงผลงานร้อยวันแล้วนะ
พอพูดจะร้อยวันมองอีกมุมหนึ่งเลยนะ
บ้านเราในร้อยวันต้องทำบุญนะจะบอกไว้ก่อนนะ
เป็นร้อยวันที่ยาวนานมาก เอา
เออ
อืม
พี่เก็บเงินสดเหรอ
ครับเก็บเงินสดครับ
คือแบบแต่เอาอย่างนี้แล้วกันพี่เปียกมันก็มีเนอะคนที่ดูรายการแล้วแบบเอ้ยเป็นช่วงเวลาที่มันเก็บได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาถ้าเขาถือยาวได้อะหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบอาจจะลองถือ long term ได้หน่อยอย่างเงี้ยพี่เปียกเป็นจังหวะเก็บไหม
ตามประสบการณ์พี่นะ
อืม
คนแบบแบบเนี้ยที่อยู่บอกเนี่ยมีน้อยมากเลยนะ
<laughs> เงินเกษียณไงพี่
เอองั้นก็สิโอ้ยต้องเก็บพี่ต้องเก็บตอนข้างล่างถูกป่ะ เออต้นทุนพี่ต้องต่ำหน่อย
อืม
ตอนนี้ต้นทุนไม่ได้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 ถูกนะ
ถือว่าไม่ได้ถูกอะค่ะตอนนี้
ไม่ได้ถูกยกเว้นบางอุตสาหกรรมที่ยังที่ยังไม่ไม่ขึ้นมาเช่นพวกนิคมอุตสาหกรรม พวกปิโตรเคมี
อืม
อารมณ์ประมาณเนี้ยที่อยู่ข้างล่างอยู่นะ พวกโรงกลั่นอะไรพวกเนี้ยซึ่ง
อืม
ซึ่งพี่ก็ว่าถ้าจะถือยาวก็ไปโซนข้างล่างได้แต่ว่านานนะ ซึ่งวันนี้มันมี
อืม
paper ของ เจ พี Morgan ออกมาบอกว่าเขาชอบ เขาไม่ชอบ TOP เขาชอบ พี ที ที จี ซี
ก็เขาชอบปตทอะ
อืม
ใช่ไหม
เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าอยู่จะเก็บก็เอา พี ที ที จี ซี ไปเก็บประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยแต่ว่าอยู่ต้องเก็บเพราะว่า เก็บเพราะอะไรด้วยอ่ะ
อืม
เออแล้วมันต่ำอยู่ข้างล่างไหมใช่ใช่ก็ใช่ก็โอเค
อือหือโอเคก็เก็บได้แหละแต่มันนานที่บอกว่าถือยาวนี่ยะคราวนี้อาจจะยาวจริงยาวกว่าที่
อืม
คือเราไม่รู้
คิดก็เป็นไปได้
เราแทบไม่รู้เลยแนนว่ามันยาวขนาดไหนมันอาจจะจบภายในเก้าสิบวันนี้ก็ได้นะ
หรอ
เออมันพูดยากมากมันเป็นอะไรที่ ที่ไอ้โปรแล้วพี่เจอปัจจัยแบบเนี้ย <coughs> พี่จะถอยนั่งดูมากกว่า
อือหือ
มากกว่าเข้าไปอยู่ในนี้แต่ว่าพี่ก็ใส่เงินเข้าไปอยู่ประมาณสักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ในนี้นะ
ใส่ในมุมในแง่ไหนพี่ในในฟากฝั่งไหน
อ่ะ อ่ะทีนี้สินทรัพย์ที่เราใส่ไปเนี่ยเราก็ใส่ทุกทุกสินทรัพย์เลยนะ
แอบ
อืม
กระจายเหรอะคะ
เออกระจายคราวนี้เราก็ถ้าจะให้เลือกเนี่ยสมมติว่าเราเลือกตลาดหุ้นไทยอย่างเดียวเพียวๆเลยนะ
อืม
เอาแบบเล่นหุ้นไทยคีย์หุ้นไทยเนี่ย ก็จะมี ดี อาร์ ที่เป็นฝั่งของต่างประเทศบ้างเยอะเยอะพอสมควร
อืม
โอเคแล้วก็มีหุ้นต่ำๆที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ย
อืม
อือหือ
วิธีการใช้เงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่ก็คือเข้าไป เข้าไปลองซื้อในจังหวะลงนะ อย่างวันบุกวันนี้เราเราไม่ซื้อวันไหนลบ
อือหือ
ยี่สิบสามสิบ จุดเราก็ซื้อทีหนึ่ง เสร็จแล้วพอ rebound ปั๊บเราก็จะขายออก
อืม
เราจะไม่ถือ
อืม
ถ้าขายออกเสร็จแล้วเนี่ยแล้วพี่ยังกลับไปรับคืนที่เดิมได้เนี่ยอย่างเงี้ยมีลุ้น ว่ายังไม่ไปไหน
อืม
อืม
แต่ถ้ารับคืนไม่ได้ แล้ว มันเริ่มทำ new high หมายถึงว่าทำเป็นเป็น pattern กลับตัวนะของ technical เนี่ย อย่างเงี้ยก็แปลว่ามันกำลังจะเริ่ม ขยับเป็นขาขึ้นแล้ว
อืม
จากนั้นเราก็จะใส่เงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยเข้าไปในระบบ
อ่า
ณขณะนี้เรายังใช้
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทดสอบอยู่
ค่ะ
ทั้งหุ้นไทย หุ้นเก็งกำไร หุ้นเล่นรอบ หุ้นปันผล อารมณ์ประมาณนี้ทำทุกอย่างเลยนะ แต่ว่าเรายังไม่ได้จริงจังกับมันนะ
อืม
คือแค่ขอให้เราได้ สัญญาณอะไรบางอย่างกลับมาว่าใช่ ใช่หรือเปล่า
อ่
อืม
เหมือนเราดูผู้ชายคนหนึ่ง
า
หน้าตาดีมากๆเลยนะ
อ่าฮะ
ดูต้องดูสักพักหนึ่งนะว่าใช่ใช่ไหมอย่างเงี้ย
อ
ประมาณเนี้ย
อืม
ืม
โอ้เพราะว่าดูหุ้นชุด A อะต่างชาติไม่มาแน่เลยพี่
ไม่ไม่มาไม่มาเขาขายด้วยซ้ำไป
ใช่
เมื่อวานเขาขายแบงค์นะขายแบงค์หลายตัวเมื่อวาน
อืม